สวัสดีครับนักเรียนก็จะพานักเรียนนะครับมาหาพื้นที่ผิวของรูปทรงต่างๆนะครับแบบฝึกทักษะที่ 3.2 นะครับการหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะครับโอเค ก็มีวันนี้มีตัวอย่างให้ดูทั้งหมด2ตัวอย่างด้วยกันนะครับ มาดูข้อที่1เลยนะครับเป็นรูปนี้นะครับนักเรียน รูปนี้นักเรียนก็ดูว่า รูปเนี้ย มันมีพื้นที่ผิวนะครับมีแบบไหนบ้างนะ ก็ให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันนะครับแบบแรกเลยก็จะมี เป็นพื้นที่ผิวรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเห็นไหม นี่คางหมู เนี่ยรูปเนี้ย นะครับ ซึ่งมี2ด้านนะครับโอเค ครูวาดไว้ก่อนนะ จากนั้นก็จะมีพื้นที่ผิวของ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมครับนี่ด้านนี้ นะครับ แบบที่3นะครับก็จะเป็นแบบนี้นี่ฮะข้างบนเห็นไหมครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกัน แบบที่4ก็จะเป็น แบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกัน นี่นะครับ และสุดท้ายแบบที่5ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่อยู่เนี่ยเอียงๆแบบนี้นะครับ ปิดด้านนี้ไว้นะครับ มีหลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา คำนวณกันทีละแบบเลยนะครับแบบที่1ก่อนแล้วกันนะครับแบบที่1ก็มาดู สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแบบที่1นะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะวาดตรงนี้เล็กๆแล้วกันสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับลูกตรงนี้มองเห็นไหมครับ นี่คือแบบที่1นะลูก แบบที่1นะครับ เขียนไปเลยแบบที่1ซึ่งด้านตรงนี้นะก็คือด้านเดียวกับตรงนี้ก็คือ15เซนติเมตรนะครับ เขียนไว้เลย15นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ20ตรงนี้คือ20และตรงนี้ก็คือ10นะครับ สูตรของสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือเศษ1ส่วน2คูณ สูง แล้วก็คูณผลบวกด้านคู่ขนานนะครับ ผลบวก ด้านคู่ขนาน แทนค่าลงไปนะลูก ก็เป็นเศษ1ส่วน2คูณสูงตรงนี้คือ10มองเห็นไหมครับสูงคือ10คราวนี้ผลบวกด้านคู่ขนานก็คือตรงนี้นะครับเนี่ยด้านเนี้ย สองด้านเนี้ยบวกกันก็คือ15บวกกับ20 ตรงนี้เป็นเศษ1ส่วน2เช่นเคยนะครับตรงนี้เป็น10 15บวกกับ20ก็กลายเป็น35คราวนี้ตรงนี้นะฮะ10คูณ35ก็กลายเป็น350นะครับ350แล้วอย่าลืมหารด้วย2นะครับหารด้วย2คำตอบที่ได้เลยกลายเป็น175ใส่หน่วยด้วยนะฮะ ตาราง เซนติเมตร ได้แล้วแบบที่1นะครับ ก็คือ175ตารางเซนติเมตร capture ภาพไว้นะครับเพราะว่าข้อนี้ยาวมากนะลูก เดี๋ยวครูเก็บคำตอบไว้ก่อนนะครับแบบที่1นะ175ตารางเซนติเมตรนะครับ ลบนี้ทิ้งไป แบบที่1นะครับ175ตารางเซนติเมตรนะครับ ต่อไปนะครับแบบที่2นะครับเปลี่ยนสีนิดนึงเอาเป็นสีม่วงแล้วกัน แบบนี้ ตรงนี้คำนวณง่ายๆเลยนะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูว่า มีเลขอะไรบ้างนะลูก พร้อมนะครับด้านนี้นะครับด้านนี้คือ10เซนติเมตรนะครับ10เซนติเมตร10ส่วนด้านนี้นะครับคือ8นะครับสูตรของเขาก็กว้างคูณยาวธรรมดา กว้างคูณ ยาวก็เท่ากับ8คูณกับ10ตอบ80ตารางเซนติเมตร ได้ละนะครับได้แล้วครับ80ตารางเซนติเมตร นะครับแบบที่2นะครับ80ตารางเซนติเมตร เก็บไปก่อนนะครับ เก็บคำตอบไว้ ต่อไปนะครับแบบที่3เอาสีส้มแล้วกัน ก็คือข้างล่างนี้ข้างล่างนี้ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวสีไม่ชัดเอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับให้มันตัดกันนิดนึง คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ปิดข้างล่างตัวนี้นะครับ ครูเอามาเขียนตรงนี้นะ นี่นะครับ ด้านนี้นะครับด้านนี้ก็คือ8นะครับตรงนี้เป็น8ส่วน ความยาวคือ20สูตรของเราก็คือกว้างคูณยาวนะครับ กว้างคูณ ยาวจึงได้8คูณกับ20 8คูณ20ก็เป็น160ตารางเซนติเมตร ได้แล้วครับ ครูเก็บคำตอบไว้ก่อนนะครับ หมดหรือยังต่อไปยังเหลืออันนึงครับ เหลือข้างบนนะครับเอาสีเขียวแล้วกันสีเขียวนะ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ โอเคนะครับ ก็เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า เดี๋ยวเรามาดูว่า มีความยาวเท่าไหร่บ้างนะครับความยาวตรงนี้คือ15นะครับ ตรงนี้เป็น15ส่วนตรงนี้นะครับเป็น8นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรก็คือ กว้างคูณ ยาวนะครับกว้าง8ยาว15ก็ได้120นะครับ120ตารางเซนติเมตร นะครับ8คูณ15ก็ได้120ตารางเซนติเมตรนะครับ จากนั้นก็เหลือด้านสุดท้ายแล้วนะลูกด้านสุดท้ายก็คือ ที่ปิดตรงเฉียงๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเอาสีน้ำเงินแล้วกัน นี่ก็คือด้านนี้ ปิดเฉียงๆเนี่ยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันนะครับแต่ในเมื่อเรามองมุมนี้มันจะดูเหมือนเฉียงๆนะฮะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกัน มาดูซิว่ามีความยาวเท่าไหร่บ้าง ความยาวนะครับ ตรงที่ยาวๆนี่คือ25เซนติเมตรนะครับตรงนี้25เซนติเมตรตรงนี้คือ8เซนติเมตรนะครับ ก็จับคูณเลยแล้วกันนะครับเพราะพื้นที่ของเราเราสอนมาหลายตัวแล้วก็คือกว้างคูณยาวกว้างคูณยาว8คูณ25เท่ากับ200ตาราง เซนติเมตร มาสำรวจดูซิว่าเรา ทำครบทุกจุดหรือยังนะครับ ตรงนี้ สี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้ต้องคูณ2ด้วยนะครับเพราะมี2รูปนะครับคูณ2จึงกลายเป็น350นะครับ350คราวนี้นักเรียนก็นำทุกส่วนมาบวกกันนะลูกบวกกันนะครับก็ครูทดตรงนี้แล้วกันครูก็จับ350นะครับ350 บวกกับ80นะครับบวกกับ80นะลูก บวกกับ160บวกกับ120แล้วก็บวกกับ200 0นะครับ8กับ2เป็น10เป็น11เป็น1ทด2นะครับอันนี้เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8เป็น9ตอบ910นะครับ ข้อนี้ตอบ910ตารางเซนติเมตรครับเสร็จแล้วครับข้อที่1นะครับ910ตารางเซนติเมตรก็ลองดูให้เข้าใจนะฮะว่าพื้นที่ผิวก็คือเอาทุกด้านมารวมกันนะครับแต่ละด้านนั้นก็ใช้สูตรได้เหมือนกันนะครับมีด้านหนึ่งที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูก็ใช้สูตรหนึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ใช้สูตรหนึ่งนะครับโอเค ไปนะครับข้อที่2นะครับลูกโอเคมาดูรูปนี้นะฮะมาดูมี ด้านอะไรบ้างนะครับ สีแดงก่อนแล้วกัน สิ่งที่มองเห็นเลยสี่เหลี่ยมคางหมูนะลูกสี่เหลี่ยมคางหมู ครูมาเขียนตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูนะ จากนั้นเราก็มาดูว่ามีความยาวเท่าไหร่กันบ้างนะครับลูก โอเค ตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยยาว10ตรงนี้นะครับ ความยาวตรงนี้ก็คือ12ตรงนี้นะครับก็คือ3ตรงนี้คือ1โอเค คราวนี้เรามาดูว่าคางหมูเนี่ยตรงนี้คือส่วนที่ขนานกันนะครับ1กับ3เนี่ยขนานกัน คู่ขนานกันเพราะฉะนั้น10จึงกลายเป็นความสูงนะครับเนี่ย10เป็นความสูงสูตรของเขาก็คือเศษ1ส่วน2คูณสูง แล้วก็คูณผลบวกคู่ขนานนะครับ อีกทีนะเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกคู่ขนานนะครับก็มาดูว่า สูงก็คือ10นะครับสูงก็คือ10คู่ขนานก็คือ1กับ3บวกกันนะ กลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณ10 1กับ3บวกกันได้4นะครับบวกกันได้4จากนั้นเราก็ ตัดกันได้นะลูกโอเค2 1เป็น2 2 2เป็น4เพราะฉะนั้นพื้นที่ของ ด้านนี้นะครับพื้นที่ของด้านนี้ก็จะเป็น10คูณ2เป็น20 20ตารางเมตรนะครับ20ตารางเมตร รูปแรกได้แล้วนะครับ20ตารางเมตร Copy ไว้ก่อนแล้วครูเอาไปใส่คำตอบไว้นะครับ รูปแรกได้20ตารางเมตร นี่ ต่อไปรูปที่2นะลูกรูปที่2นะครับ ก็เป็นรูปนี้แล้วกันเล็กๆนะครับเล็กๆตรงนี้ นี่เล็กๆสีน้ำเงินมองเห็นไหมครับมองเห็นบนจอไหม รูปที่2มาใส่ตัวเลขกันนะลูกตัวเลขนะครับด้านนี้ยาว1เห็นไหมตรงนี้ยาว1เห็นไหมฮะ ส่วนตรงนี้ยาว5นะครับดูจากตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะครับยาว5นะครับ1คูณ5ก็เลยกลายเป็น5ตารางเมตร นะครับ ต่อไปรูปที่3เดี๋ยวครูเลือกเป็นสีเขียวแล้วกันนะลูกสีเขียวนะครับ รูปนี้ ข้างล่างเห็นไหมครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกันข้างล่างนะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ใส่ความยาว ตรงนี้คือ10เห็นไหมตรงนี้คือ10อันนี้เป็น10ส่วนอันนี้ก็คือ5นะครับ ก็คือ5ใช้ตัวนี้ จับคูณเลยครับเลยกลายเป็น50ตารางเมตร และก็ส่วนสุดท้ายคราวนี้ส่วนสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวใช้สีดำแล้วกัน ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้นี่เห็นไหม เป็นผืนผ้าเช่นเดียวกันเดี๋ยวครูบอกว่าตรงนี้นะครับ เป็นผืนผ้านะลูก ใส่ตัวเลขนะครับใส่ตัวเลขนะครับโอเค ด้านนี้ ก็คือ5ส่วนด้านกว้างก็คือ3 5 3 15ตอบ15ตารางเมตรนะครับ คราวนี้นำทุกส่วนมารวมกันแต่อย่าลืมนะฮะตรงสี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมคางหมูตรงนี้นะต้องคูณ2นะครับคูณ2เลยกลายเป็น40ตารางเมตร นำทุกส่วนมารวมกันมารวมกันนะลูก เอาตัวแรกเลยครับ40ครับ40บวก5บวก50แล้วก็บวกกับ15เป็น0ทด1เป็น110นะครับตอบ110ตารางเมตรนะครับก็เสร็จลงไปแล้วนี่คือ2ตัวอย่างนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะครับ ก็ดูให้ดีๆแล้วกันว่ามันมีทั้งหมดกี่ด้านนะครับพื้นที่ผิวนะลูกโอเค ตัวอย่างสุดท้ายนะลูกตัวอย่างที่3นะครับก็มาดูกันว่าเป็นรูปแบบไหนโอเคเรามาดูกันว่า มาดูสามเหลี่ยมตรงนี้ก่อนแล้วกันสามเหลี่ยมตรงนี้นะก็เป็น ซ้อนกันด้วยนะครับสีแดงเห็นไหมลูกนี่สามเหลี่ยมตัวนี้นะฮะหารูปเดียวแล้วค่อยคูณ2นะครับ หารูปเดียวแล้วเราค่อยคูณ2ครูมาเขียนตัวนี้ให้นะครับสามเหลี่ยมตัวนี้นะลูก มาใส่ตัวเลขกันคราวนี้ตัวเลขนะลูกพร้อมนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็คือฐานนะยาว8ฟุตมองเห็นไหมครับที่วงเอาไว้นะ ตรงนี้นะ8นะครับ คราวนี้มันใส่ความสูงมาให้แล้วสูงต้องตั้งฉากบอกแล้วนะครับสูงก็คือ3เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ3นะครับ สูตรก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐาน แล้วก็คูณ สูงนะครับแทนค่าครับเลยกลายเป็นเศษ1ส่วน2ฐานของเราคือ8นะครับ สูงของเราก็คือ3นะครับ8คูณ3เป็น24 24หารด้วย2เหลือ12ตารางฟุต เพราะฉะนั้นรูปภาพแรกได้แล้วนะครับก็คือ12ตารางฟุต คำตอบอันแรกคือ12ตารางฟุตนะครับต่อไปมาดู รูปต่อไปนะลูก เอาสีน้ำเงินละกัน ก็คือด้านนี้นะครับด้านนี้ ถ้าเราสังเกตดีๆจะรู้ว่าถ้าเกิดเราหาด้านสีน้ำเงินได้เราก็จะได้ด้านนี้ด้วยเห็นไหมครับด้านนี้นะครับ เหมือนกับคูณ2นั่นแหละลูกนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าโอเค แทนค่าตัวเลขลงไปนะครับ ด้านนี้ความยาว12นะครับ12นะ แต่ตรงนี้นักเรียนต้องหานะครับตรงเนี้ยด้านเนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ดูว่าตรงเนี้ยเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยม ซึ่งตรงนี้แบ่งครึ่งก็คือ4อีกทีนึงนะครับ ยาวทั้งหมดอ่ะมันคือ8แต่เราต้องการแค่ตรงนี้ก็เลยแบ่งครึ่งเหลือแค่4ตรงนี้เป็น3นะครับจากที่เราเรียนพีทาโกรัสมาแล้วตรงนี้เลยกลายเป็น5หน่วยนะครับ อีกทีนึงนะฮะ ตรงเนี้ยเป็นสามเหลี่ยม อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวครูวาดให้สวยๆเลย เอาสีดำแล้วกันนะครับตรงนี้คือ3นะครับ เนี่ยตรงนี้คือ3ส่วนตรงเนี้ยก็คือ4เพราะว่ามันเป็น8แต่เราใช้แค่นี้นะครับใช้แค่นี้ ก็เลยเป็น4นะครับ มันเลยเป็นรูปนี้ครับนักเรียนเป็นรูปเนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยนะครับ แล้วเราก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสที่เราเคยเรียนมานะครับตรงนี้เป็น3ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น4แน่นอนตรงนี้เป็น5นะครับเป็นสามเหลี่ยมพีทาโกรัสเพราะฉะนั้นด้านนี้ยาว5พื้นที่จึงกลายเป็น52เป็น60ตารางฟุต คราวนี้ก็เหลือด้านเดียวด้านสุดท้ายก็คือด้านที่เป็นอยู่ตรงพื้นนะครับอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือด้านสีเขียวก็คือด้านนี้ ด้านนี้นะฮะ ด้านนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกัน ครูวาดตรงนี้นะครับทดตรงนี้นะ ใส่ตัวเลขเข้าไปนะลูก พร้อมนะครับ สีเขียวนะฮะอันนี้คือ12นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ8 82เป็น96ตารางฟุต นะครับ คราวนี้เรามาดูว่า เราจะจับบวกกันเลยได้ไหมแต่ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่า ตรงนี้ต้องคูณ2จึงกลายเป็นจาก12เลยกลายเป็น24ตารางฟุต จากตรงนี้60นะครับก็ต้องคูณ2เพราะมี2ด้านนะครับ เลยกลายเป็น120ตารางฟุต อันนี้ไม่ต้องคูณ2จับบวกกันนะ24บวก120บวก96นะครับ ก็บวกตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน24บวก120บวก96คำตอบที่ได้นะครับ6กับ4เป็น10 10นะครับ30อันนี้เดี๋ยวร้อยเท่าไหร่ละ100 116 140กลายเป็น240นะครับถ้าครูบอกไม่ผิดนะเป็น240ตารางฟุตนะครับ ใช่ไหม120 240ตารางฟุตนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างที่3นะครับ โอเคก็ลองไปฝึกทำดูนะครับ